ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ
มาในระบบ สี่ สาม สาม ครับ ผู้รักษาประตูใช้นนท์ม่วงงาม คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟใช้อาริทิสครับ ใช้เฉลิมพงษ์เกิดแก้ว บุคอรีเหลี่ยมดี จักรพงษ์แสนมหุง คู่มิดฟิลด์ตัวกลางครับ ใช้กสิ
คุณภาพในการจบสกอร์ของวันนี้นะครับ นับถอยหลังครับเกมที่แม่กวงสเตเดียม ผู้ตัดสินให้สัญญาณ เริ่ม battle ครับบอลออกทางชันรงค์ก่อนนะครับของชลบุรี อาทิเฉลิมพงษ์ ตั้งที่บุครีครับย้ำกับอะไรครับลีลาออกด้านข้าง โอ้ speed ต้นดีด้วยครับกิติพงศ์จี้ต่อมีเวลาเล็งแล้วเลือกจาก cut back ย้อนมาเสาแรกโอ้โห ไปตรงนี้ดึงรอจังหวะของชนรงค์นะครับแล้วจ่าย ห้าสิบ ห้าสิบ
จะจิ้มถึงบอลก่อนแต่ว่ามุมในการยิงมันน้อยเลยครับ นี่ครับลุยขึ้นมาครับ แล้วหัก cut back มาให้ชานรงค์ถึงบอลก่อนครับ แต่ว่านนท์ก็ออกมาปิดได้แต่จังหวะนี้เหมือนจะ ยิงแล้วโหนนท์มีตวัดเท้า
กลับมาให้ออสมัน ออสมันดึงเข้าขวาไม่ได้ครับอีกทีหนึ่งจีบโอ้โหช่องนี้ครับซ้ายของวิทยายิงหนึ่งศูนย์ครับโอ้โห ลูกนี้แกะหลุดเฉยเลยครับลำพูนขึ้นนำแล้วครับ
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเป็นเจ้าบ้านลำ จังหวะนี้ครับหน้ากรอบเขตโทษครับออสมันแทงช่องนี้หลุดเลยครับวิทยาได้เลือกแล้วก็ยิงเสาแรกครับเข้าไปเลยนี่ครับ หลอกกึกเดียวครับหลอกหน้าหันซ้ายจ่ายขวาครับ
โอ้โห
โอ้แล้วคนยิงก็กดแบบเสยๆเลยครับที่เสาแรกอย่างนี้เดโต้ก็หมดสิทธิ์นะครับ
แทงช่องนี้โอ้แล้วหลุดครับตรงนี้ไม่ล้ำหน้าของทางตาอัวตาอัวโยกเลือกเข้าซ้ายแล้วได้ยิงโอ้โหกึ่งยิงกึ่งผ่านครับบอล ผ่านหน้าปากประตูไปเฉยเลยครับ
จังหวะตะลุยมาของอนันต์นะครับโอ้โหปั๊มแล้วผ่านมา สามสี่ คนครับก่อนจะแทงทะลุช่องออกมาทางซ้ายให้ตาอัวครับได้ตัวต่อตัวกับบุคารีครับก่อนจะเลือกที่จะกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปครับแต่ว่ารูป
ออสมัน เนเกบ้าพลิกได้เนเกบ้าดึงจังหวะเนเกบ้าแทงทะลุมาตวัดยิงโอ้โห ลูกนี้ของทางออสมันครับ โผล่ไปตาอัวครับข้างบนมีบุครีครับหนึ่งต่อหนึ่งตาอัวเข้าในแล้วได้สัตว์ลูกนี้ เป้าหมายอากาศให้ติดไซส์แล้วแต่ว่ายิง
นี่ครับ ได้จี้เข้าหาบุคารีครับเหมือนเดิมเลยครับแล้วก็ได้ยิง ว่าลูกนี้บอลมันก็ยังหลุดเสาออกไปครับ
พาบอลเข้ามาเองครับจากกระพงลองเปิดให้ลีลาบอลโอ้โห ตรงนี้ก็มุมเหมือนกันนะครับแต่
ที่จะผ่านมือนนท์ครับนี่ครับจะจังหวะโยนออกมาครับ ลีลาได้ขึ้นโขกแต่ว่านนท์ก็ยังยืนตำแหน่งได้ดีครับ
ชันรงค์ ตัดเข้าในโอ้ให้ช่องนี้สวยของอามาดูแต่งบอลแรกอามาดูงานซ้ายยิงโอ้โหไม่ได้ครับ โอกาสทองของชลบุรีจากความผิดพลาดของลำพูน
นี่ครับบอลจ่ายของชาติรงค์จังหวะนี้ไอเดียดีมากครับอามาดูได้อยู่ในกรอบครับแล้วได้ลองยิงด้วยซ้ายครับ โอ้แต่ว่าบอลมันบิดมากไปครับ ออกเสาสองไปอย่าง
แกะหลุดออกมาด้านข้างอีกแล้วครับอนันต์ยอดสังวานพื้นที่เปิดนะครับชลบุรีตรงนี้ไม่ดีเลยอนันต์เลาะเข้ามาแล้วปั่นโอ้โห สามครั้งก่อนนะเจ้าสังวานครับ
นี่อาจจะต้องตั้งศูนย์ถ่วงล้อเลยครับลูกนี้
แฟนๆบอกว่าเลี้ยงกันดีหมดแล้วครับแต่ว่ายิงเข้าหน่อย
มันมุมเดิมสามครั้งแล้วครับลูกเนี้ย โอ้น่าเสียดายครับ อีกหนึ่งโอกาส
เอาละครับกลับมาดูเกมในช่วง ครึ่งหลังกันต่อนะครับ ครึ่งแรกเนี่ยลำพูนออกนำ หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่นาทีที่สิบสองโดยวิทยามูลวงครับ ยังไม่มีสัญญาณในเรื่องของการเปลี่ยนตัวจากผู้เล่นทั้งสองทีมครับ
ที่โค้ชเฮงจะส่งลงมาในครึ่งหลัง
ออสมันครับเปิดข้ามไปโอ้โหจังหวะขึ้นบอลชาร์จอีกทีหนึ่งไม่ได้ครับ โอ้โหเกือบไปแล้วครับตาบัว
จากลูกเตะมุมครับออสมันเปิดเข้าไปครับ แล้วแกล้งกันหม่งกันวันนี้ฉลับมาถึงตาอัวยิงลูกนี้ ไปฉลับหัวไหล่ของแพทริกเดโต้นะครับเนี่ย โอ้นี่ครับ นึกว่าหายไปแล้วครับ
จังหวะรอซ้ายขวาครับ ให้ออกมาเนเกบ้า เนเกบ้าจี้เข้าในเจอบังคับให้ออกข้างของชายรงหักเข้ามาชาสองศูนย์ครับโอ้โหดึงจังหวะตรงนี้เอาจนได้ครับลำพูนแล้วเป็นอัครพงษ์ผู้พิเศษครับ
ประตูที่สองที่ต้องการของจังหวะตาอัวหลุดมาแล้วดึงจังหวะรอขวาเติมครับเนเกบาแตะแตะหนีจนถึงสุดเส้นนะครับแล้วหักเข้ามานี่ครับอัครพงศ์ครับ สอดเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วก็ยิงเข้าไปครับ ลูกเก่งไหมครับเนี่ยจังหวะสอดเข้ามาในกรอบเขตโทษอย่างนี้ครับของเจ้าเจ
เร่งจังหวะจนไม่ทันเหมือนกันเอาแล้วบอลถึงทางธีรพัฒน์ซัดไกลโอ้โห แม่บอลเข้ากรอบแล้วไปตรงตัวของนนท์ม่วงงามครับ
ยิงเข้าข้อจริงๆครับลูกนี้ลุยมาของมูริโลครับแล้วบอลไปเข้าทางธีรพัฒน์บอลกระดอนแล้วกดเต็มๆเลยครับน้ำหนักดีเลยครับแต่ว่าบอลมันเข้ากลางกรอบประตูไปหน่อยครับ นนท์นะกระโดดปัดทิ้งออกหลังไปก่อนนะครับ
ชานรงค์ตัดเข้าในของชานรงค์แต่งหาจังหวะต้องลองปั่นต้องเดียวเอาแล้วครับโอ้โห ตรงนี้ไล่มาหนึ่งต่อสองเอาแล้วครับสนุกแล้วครับแบบนี้ช่วงเวลาที่เหลือครับของชลบุรี
ชลบุรีครับไล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูเลยครับนี่ครับ จังหวะแตะแล้วเข้ามาเรื่อยเข้ามาเรื่อยครับแล้วก็ได้ยิงหน้ากรอบเขตโทษเลยครับลูกนี้ เป็นประตูที่ห้าของชานรงค์ครับในไทยลีกซีซั่นนี้ครับ
แทงขึ้นมาโอ้โหวิ่งช่องทางลึกของทางปองมอลวินได้หลุดเลยครับปองมอลวินแต่งเข้ามามุมแคบตามล้มตัวขวางไว้ยังพลิกกลับมาไหลคืนก็ไปติดทางจักรภพครับออกหลังไปอีก
ครับมาทางตรงมาทางด่วนครับทะลุมาแล้วครับ แล้วจังหวะสุดท้ายเนี่ยไปล็อกครับเนี่ยครับก็ต้องชมชานรงค์ด้วยครับ
สวยครับตีอัครพงศ์มาได้ด่านสองด่านสองไม่ผ่านครับ แล้วสุดท้ายก็เป่าจบเกมเลยครับ
เป็นทางด้านของลำพูนวอริเออร์ครับเปิดบ้านเอาชนะ
เลยนะครับลำพูนวอริเออร์ส่วนชลบุรีนะครับยังอยู่อันดับที่สิบสี่นะครับอันดับสามจากท้ายตารางเหมือนเดิมมีสิบเจ็ดคะแนนเท่ากับทางตราดแต่ประตูได้เสียดีกว่านะ
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ